นี่คือข้อดีข้อเสียของปุ๋ยทางใบรู้ไว้เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ให้สูงสุดนะคะ ปุ๋ยสมัยนี้เนี่ยมีเยอะมากทั้งทางรากทางใบ แบบไหนให้ผลผลิตเยอะมากให้ผลผลิตสม่ำเสมอ ก็ต้องเอาหมดแล้วค่ะ แต่ทีนี้ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะคะ ปุ๋ยทางใบนี่หมายถึงปุ๋ยที่เป็นสารละลายฉีดพ่นทางใบ เพื่อจะเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้ ปกติแล้วรากพืชเนี่ยเขาจะได้รับสารอาหารหรือว่าธาตุอาหารตลอดเวลาเพราะว่าสัมผัสอยู่กับดิน ในดินเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยนประจุอยู่ตลอดเวลาแต่ในทางใบ เขาจะได้รับธาตุอาหารโดยการสัมผัสโดยตรงอาจจะจากธรรมชาติ จากฝนน้ำค้าง และรับธาตุอาหารโดยตรงจากการฉีดพ่นค่ะ ปุ๋ยทางดินจะให้เป็นหลักปุ๋ยทางใบจะให้เป็นรอง จะให้ปุ๋ยทางใบก็ต่อเมื่อดินมีปัญหาพืชขาดธาตุอาหารเสริมเพื่อป้องกันพืชขาดธาตุอาหารค่ะ ทั้งแบบปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำแล้วก็อยู่ในรูปของน้ำสำเร็จ ประเภทของปุ๋ยน้ำก็จะเป็นทั้งเคมีล้วนแล้วก็อินทรีย์ล้วนนะคะ ส่วนข้อดีของเขานั่นก็คือข้อที่ 1 เขาจะใช้กับอาการขาดธาตุอาหารช่วงแรกๆได้ดี เช่นช่วงในฤดูฝน ให้ปุ๋ยทางรากไม่ได้น้ำหอบหนีหมดเปลี่ยนจากให้ทางดินมาให้ทางใบแทนก็จะเห็นผลครึ่งวันทันตาค่ะ ข้อที่ 2ทำให้พืชปลูกใหม่เนี่ยค่ะ ตั้งตัวได้เร็ว ช่วงที่มีการย้ายกล้ารากยังไม่แข็งแรงเนี่ยอีกนานกว่าเขาจะตั้งตัวได้ การพ่นปุ๋ยทางใบก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งทำให้พืชโตเร็วนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 สามารถผสมสารอื่นๆเข้าไปได้ง่าย เช่นสารกำจัดแมลงสารกำจัดเชื้อโรค ทั้งที่เป็นแบบเคมีและอินทรีย์ ข้อที่ 4 ใช้แก้ปัญหาชั่วคราวในทางดินค่ะ ช่วงที่ใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยจะมีการเกิดกรดในระยะหนึ่ง ช่วงนั้นฟอสฟอรัสในดินก็จะไม่ทำงานกว่าจะปรับตัวได้ก็อีกนาน การฉีดพ่นทางใบก็จะเป็นการทดแทนปุ๋ยได้อีกวิธีหนึ่งค่ะ ข้อที่ 5 ใช้กับไม้ดอกไม้ประดับที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ดีมาก จึงนิยมฉีดพ่นธาตุอาหารทุกชนิดแทนการใส่ปุ๋ยทางดินค่ะ ข้อที่ 6 การให้อาหารทางใบเนี่ยจะเร็วกว่าการให้ธาตุอาหารทางดินนะคะ ไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างเช่นจุลินทรีย์หรือขั้นตอนแตกตัวต่างๆ ผ่านทางดินซึ่งจะซับซ้อนหน่อย ข้อที่ 7 จะช่วยให้พืชเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วจากภัยแล้งแล้วก็โรคระบาด หลังจากผ่านการระบาดของโรคหรือว่าช่วงล่าแล้งผ่านไปแล้ว ก็สามารถจะฟื้นต้นด้วยการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ จะดีกว่าทางดินนะคะ ข้อที่ 8 ฉีดพ่นทางใบจะได้ธาตุอาหารที่เยอะแล้วก็สม่ำเสมอกว่าการให้ธาตุอาหารทางดินค่ะ ข้อที่ 9 ปุ๋ยน้ำสามารถทำเองได้ปรับสูตรได้ง่าย แม้แต่ชาวบ้านธรรมดาก็สามารถที่จะหมักปุ๋ยใช้เองได้ค่ะ ข้อดีผ่านไปแล้วทีนี้มาดูข้อเสียของปุ๋ยทางใบกันค่ะ ข้อที่ 1 ถ้าเกิดว่าเป็นพืชที่ปลูกกับดินเนี่ยจะให้ปุ๋ยทางใบเป็นหลักมันก็ไม่ได้ โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ถ้าเกิดว่าใช้แต่ปุ๋ยทางใบอย่างเดียวต้องมีกระเป๋าที่ค่อนข้างหนักหน่อยถึงจะทำได้ขนาดนั้น การสะสมอาหารทางใบมันก็จะไม่ดีเท่ากับทางดิน ในทางดินเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์หลายชนิดที่ปรุงอาหารแล้วก็ปรุงฮอร์โมนได้เยอะแล้วก็หลากหลายอย่างนะคะ เวลาให้ปุ๋ยทางใบถ้าเกิดว่าเราฉีดพ่นเข้มข้นเกินไปมันทำให้เกิดอาการใบไหม้ ถ้าใบไหม้ใบร่วงแล้วนี่คือแก้ยากมากเลยนะคะ มันจะไม่เหมือนกับทางดิน ทางดินเนี่ยให้เยอะได้สามารถที่จะกวาดออก หรือใช้อินทรีย์วัตถุเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะเจือจางปุ๋ยในดิน ข้อที่ 2 ปุ๋ยทางใบ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ผลผลิตเนี่ยสม่ำเสมอ ก็ต้องฉีดพ่นสม่ำเสมอเหมือนกัน แต่ทางดินนานๆใส่ทีก็ได้ ปุ๋ยสามารถสะสมทางดิน ด้วยวิธีการให้อินทรีย์วัตถุหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยดูดซับปุ๋ยเคมีเอาไว้ แล้วก็ให้จุลินทรีย์เป็นตัวปลดปล่อยปุ๋ยออกมาทีละนิดทีละนิด ถ้าปุ๋ยอยู่ในดินแบบนี้ต้นไม้ก็สามารถที่จะเอาแร่ธาตุที่ค่อยๆปล่อยออกมาเนี่ยเอาไปใช้ได้ตลอดค่ะ ถ้าไม่โดนน้ำพัดหนีไปก่อน 2-4 เดือนค่อยกลับมาใส่ที่ก็ได้นะคะ ข้อที่ 3 ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดเสื่อมได้ง่าย ผสมทิ้งข้ามวันจะทำให้ปุ๋ยตกตะกอนแล้วก็ใช้งานไม่ได้แล้ว ข้อที่ 4 ราคาต่อหน่วยของธาตุอาหารในปุ๋ยน้ำจะสูงกว่าปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยเกล็ด แล้วราคาต่อหน่วยของปุ๋ยเกล็ดก็จะแพงกว่าปุ๋ยเม็ดด้วยค่ะ ข้อที่ 5 ปุ๋ยน้ำควบคุมคุณภาพได้ยากกว่าปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยเกล็ด พอสัมผัสอากาศก็คือพร้อมที่จะกลายร่างทันที ข้อที่ 6 นะคะ ปุ๋ยน้ำถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในรูปของโพลีฟอสเฟตหรือว่าคีเลตก็จะละลายน้ำได้น้อยนะคะ ถ้าเป็นธาตุเสริมธาตุรองยกเว้นแม่ปุ๋ย ทีนี้มาดูคุณสมบัติของปุ๋ยทางใบที่ดีค่ะ ข้อที่ 1 ปุ๋ยน้ำควรมีส่วนผสมธาตุหลักไม่ต่ำกว่า 30% ปุ๋ยเกล็ด ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ด 60% นอกจากธาตุหลักแล้วควรที่จะเป็นธาตุเสริมแล้วก็ธาตุรองอื่นๆด้วย ข้อที่ 2 ปุ๋ยต้องไม่อยู่ในรูปของสารละลายความดันค่ะ อยู่ในรูปของสารละลายความดันพอเปิดฝาปุ๊บมันก็จะเสื่อมทันที ข้อที่ 3 ค่า pH ของสารละลายปุ๋ยควรอยู่ในที่ 4.5 จนถึง 6.0 ค่า pH ตรงนี้จะทำให้พืชเนี่ยสามารถดูดซับสารอาหารได้เร็ว ถ้าเกิดว่าสูงหรือว่าต่ำกว่านั้นพืชก็จะดูดซับอาหารได้ช้าค่ะ ค่า pH จะต้องอยู่ในระดับนี้ที่ความเข้มข้นของปุ๋ยที่ 0.25 จนถึง 0.3% ข้อที่ 4 ปุ๋ยเกล็ดจะต้องละลายน้ำได้เร็วละลายน้ำได้ทันที จะได้ไม่เกิดปัญหาหัวฉีดอุดตันตามหลังนะคะ ข้อที่ 5 ปุ๋ยน้ำควรเป็นปุ๋ยที่ได้มาจากแม่ปุ๋ยค่ะ ต้องอยู่ในรูปของสารประกอบที่ละลายน้ำได้ดี ข้อที่ 6 ปุ๋ยเกล็ดจะต้องมีความบริสุทธิ์เป็นผลึกผง มีความชื้นแค่ 1% เท่านั้นเองค่ะ นี่เป็นข้อมูลที่ได้จากกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมพัฒนาที่ดิน สามารถเข้าไปศึกษาอ่านค้นคว้าได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ